แต่เราจะมาเรียนรู้กันและกัน ในเรื่องของ อันดับแรกฟังนะนะมีใครฟังไม่ใหญ่เข้าใจไม่เข้าใจบอกนะคะ นี่รู้เรื่องไหมอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไป
ไผ่ใช่ไหมลูก เรียนรู้หนึ่งเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ยังไง เรียนรู้ตัวเองผ่านงานการใช้เส้นใช้สี ใช้รูปทรงนะ เราจะชอบใช้คำว่าศิลปะก็ได้การ วาดรูปอะไรก็ได้แต่จะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้มาสอนวาดรูปนะ แม่ใหญ่ไม่ได้มาสอนพวกเราวาดรูปนะคะ อันนั้น ศิลปะหรือการใช้เส้นสีรูปทรงเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น ที่จะใช้ซึ่งครั้งต่อไปอาจจะไม่มีก็ได้ แต่วันนี้แม่ใหญ่จะให้เราเริ่มในการวอร์มกล้ามเนื้อเราก่อน วอร์มสมองก่อน เข้าใจไหม เรียนรู้ตรงนี้เรียนรู้ตัวเองเดี๋ยวจะบอกว่าจะได้อะไรจากการเรียนนี้ เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมโจ้ เข้าใจไหมจ๊ะเนย เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งนะคะนอกจากเราเรียนรู้ตัวเองแล้วเนี่ย คราวนี้เราจะเรียนรู้คนอื่น เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ขวัญบอกว่าขวัญรู้เรื่องตัวเองเป็นยังไงอ่ะแต่ขวัญแบบห้ามตัวเองไม่ได้อ่ะ ทำไมมันถึงห้ามไม่ได้ แล้วเราจะห้ามตัวเองยังไงดี แต่ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะจะบอกกันว่า ทำวันเดียวไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เขาเรียนกันนะลูกเขาเรียนกันนะ แล้วแม่ใหญ่ก็ไปเรียนมา ก็เลยอยากเอามาใช้กับพวกเราแล้วก็ให้ครูเนี่ยเขาได้เรียนรู้เสร็จแล้วเดี๋ยวครูก็ได้จะมาเป็นผู้ดูแลเราต่ออีกทีนึงด้วยเข้าใจไหมลูก มีใครสงสัยบ้างอ่ะถามก่อนถามก่อนก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันเป็นสีอะไรก็ได้จะซ้ำกันก็ได้อ่ะเลือกเลยค่ะคนละหนึ่งสีนะ
เอาสีไหนก็ได้
สีไหนก็ได้เลือกเอาจะซ้ำไม่ซ้ำแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเลย สีอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้อ่ะหยิบ จะบอกว่าเรียนกิจกรรมนี้นะใครไม่พูดไม่ได้นะ ไม่มีนั่งเหม่อนะลูกคนละสีแล้วนะพอใจยัง พอใจแล้วนะอ่ะคนละแท่งลูกแท่งเดียวเท่านั้นอย่าไหลใจนะแท่งเดียวเท่านั้นที่ชอบที่สุดตอนนี้ตอนนี้ที่ชอบที่สุด สิบคนไม่เหมือนกันเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะหยิบสีเดียวกันใช่ไหมลูกข้อแรกแม่ใหญ่อธิบายก่อนเนาะ มันคือความแตกต่างไงคะ ให้เชื่อว่าแต่ละคนน่ะแม้ว่าจะเหมือนเหมือนจะเหมือนแต่มันไม่เหมือนนะ ถูกไหมนี่คือสิ่งที่เป็นจริงนะที่เราพบถูกไหมลูกไม่มีใครเหมือนกัน ถึงจะชอบเหมือนกันแต่เขาเรียกเหตุผลการชอบก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องยอมรับความที่ แต่ละคนยังไง
แตกต่าง
แตกต่างกันอ่ะเข้าใจแล้วนะ อันนี้เข้าใจยัง นี่คือสิ่งหนึ่งนะแต่ถามว่าที่เราชอบตอนนี้ในอนาคตเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวรอดูคือเราจะเวียนกระดาษไปทางขวา เวียนกระดาษไปทางขวาโดยวิธีการคือเราจะขีดอะไรก็ได้นะคะหนึ่งขีด เข้าใจไหมลูก ขีดแรงขีดค่อยตามอารมณ์เลยนะคะได้หมดได้หมดนะคะ อ่ะโอเคหยุดค่ะ เอาแล้วนะเราได้กระดาษคนละแผ่นแล้วนะลูกคราวนี้ คุณครูด้วยนะคะเราเห็นเราเราใช้สมาธิในการมองภาพ มองภาพนี้เนาะแล้วเรานึกถึงสัตว์หนึ่งตัว ที่มันปรากฏแล้วเราเห็นในมโนเราเราเริ่มวาดเส้นออกมาให้เป็นสัตว์ตัวนั้นเลยค่ะอะไรก็ได้ หนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวเท่านั้นอ่ะ อะไรก็ได้สวยไม่สวยไม่สำคัญขอให้เรานิยามได้ว่าอันนี้คือตัวอะไร ให้ลงสีลงเส้นขอบมันก่อนให้เป็นรูปร่างก่อนแล้วก็เอาสีลงที่ตัวมันเลยค่ะอยากลงสีอะไรลงได้เลยนะคะตามตามสบายตามสไตล์เลยนะคะ นะคะแต่เราเน้น ความหมายอ่ะแล้วลงสีเลยนะ ลงสีเลยนะ ดูดูครูโอมเนี่ยครูโอมจะได้อะไร ไม่ว่ากันเราไม่เปรียบเทียบอยู่แล้วค่ะ เรามีความเป็นศิลปินทุกคน หันภาพออกให้เพื่อนดู
ได้ ปลา
ปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนลูกอยู่ในไหนเนี่ย
อยู่ในน้ำ
น้ำที่ไหนคะ
น้ำคลอง
น้ำคลองนะปลาตะเพียนนิสัยเป็นไงคะลูกของตัวเนี้ย
ใจเย็น
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
ใจเย็นแล้วไงอีกคะ
ตาย ตายง่ายไหม
คนเราฟังเพื่อนนะ ฟังนะ อ่ายังไงช้าลูก
ไหนดูปลาหน่อย
ใจเย็นอย่างเดียวเหรอ
ใจเย็น
ยิ้มง่ายเปล่า
ยิ้มด้วย
เออปลาตะเพียนของลุงเนยยิ้มด้วยนะ
แล้วก็มีท้องฟ้า เอ้ยก้อนเมฆ
ก้อนเมฆจ้ะ
สีฟ้า
อยู่ในคลองนะ
ใช่
จ้ะโอเคมาเพื่อน
ไอ้ไอ้เห็นวงใหญ่ๆเนี่ยฮะเป็นรูปเขาโครงเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันจะเป็นหนูตะเภา
เออ
อ่าซึ่งอยู่ในป่านะครับเป็นเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับอันนี้ก็จะคือเป็นดวงอาทิตย์บางๆแล้วก็จะมีต้นไม้คือเขาจะอยู่แล้วก็จะมีพวกนก อันนี้ก็จะมีพวกทิวเขาเขาจะอยู่ในป่าไม้นะอยู่ในพวกในป่านะครับแล้วก็เขาจะชอบเป็นเป็นสัตว์สังคมก็คือจะอยู่กันเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่ม นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวกหนูตะเภาอันนี้ที่เห็นเป็นภาพใหญ่ๆนั่นก็คือ ลักษณะของเขาโครงสร้างที่เราก็โทเราเราถ่ายเหมือนถ่ายภาพถ่ายภาพออกมาแล้วถ่ายด้านหน้ามันจะออกเป็นใหญ่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทิวเขา
อ่านิสัยเป็นยังไงคะหนูกะเพรา
นะฮะ นิสัยนิสัยเขาก็จะเป็นเป็นสัตว์ขี้เล่นหน่อยนะครับแล้วก็ชอบเขาชอบอยู่เป็นกลุ่มเป็นครอบครัวนะครับ
อืม
ออกลูกด้วยนมไอออกลูกเป็นตัวนะ
ออกลูกด้วย
นะครับนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ดูอันนี้ก็เป็นพวกพระที่ก็จะจะอยู่ที่แถวอ่ะกลุ่มกับพวกอ่ะพวกป่าไม้อยู่กับในในในพวกธรรมชาติครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นถ้ามองถ้ามองจริงก็จะมีเนี่ยมีลูกตามีหูนะฮะ
เออดูออกดูออกอ่า
นะฮะอันนี้แต่ถ้าเราดูจริงก็จะเป็นพวกทิวเขามากกว่า
อือฮึ
แล้วก็มีนกนะฮะเป็นหมู่นะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอเค
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม พี อาร์ ศูนย์ BANMOKUL